สวัสดีค่ะราศีเมถุนวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีเมถุนนะคะ ทั้งคนที่เป็นโสดและคนที่มีคู่แล้วนะคะ เหมือนเดิมอย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไร จนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ มาดูคนโสดกันก่อนแล้วค่อยดูดวงให้กับคนมีคู่นะ คนโสดแบบมีคนคุยนะคะ มาดูกันว่าความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างไพ่บอกแบบนี้ คนโสดที่มีคนคุยเนี่ยคุยกันดีค่ะหวานมากไพ่สองใบนี้แปลว่า รู้สึกหวานรู้สึกได้เหมือนเป็นคนรักที่ดีที่สุดทัศนคติตรงกันคุยกันเป็นชั่วโมงก็ไม่เป็นไร รู้สึกเหมือนคนในครอบครัวรู้สึกคิดถึงตลอดเวลา จะเป็นคนคุยกันอยู่ทำไม น่าจะเป็นคนรักได้แล้วนะ อาการแบบนี้มันคือคนรักแล้วนะคะ แต่ว่าไพ่ที่คุมไว้ยังมีเรื่องบางเรื่องอึดอัดอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยยังไม่ 100% ที่จะเป็นแฟนกัน มีเรื่องบางเรื่องที่อึดอัดอยู่ไม่รู้ว่าอะไรแต่เรื่องคุยกันนะโอเคแล้วเลยล่ะงั้นมาดูกันต่อว่า แล้วราศีเมถุนที่เป็นโสดโสดแบบโสดสนิทในเดือนนี้ความรักเป็นอย่างไรบ้างมกราคมนะคะไพ่บอกแบบนี้ อาจจะมีบางคนเข้ามา แต่การเข้ามานั้นมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับไม่ใช่ความรักไพ่ใบนี้นะ กับใบนี้เวลามันขึ้นพร้อมกันนะ แล้วแถมเก้าถ้วยอยู่ในความสัมพันธ์ไพ่บทสรุปคือ The Devil นะ แปลว่าความหลงไหลคลั่งไคล้ความโหยหา ความหลง ความใคร่ ความอะไรพวกนี้เพราะนั้นให้ระวังเรื่องของ จะพูดยังไงดีมันออกมันจะไม่โดนใช่ไหมโดนไปแล้วคลิปหนึ่ง <laughs> อ่ะ มันคือเรื่องที่จะเน้นไปในทางความ ไม่ใช่ความรัก ให้ระวัง มันเป็นเรื่องของความพิศวาสใช้คำนี้ดีกว่า มันเป็นเรื่องของความพิศวาสเป็นความสนใจในเรื่องนั้นมากกว่า เพราะอันนี้มันแปลว่าอย่างนั้นเลย แล้วยิ่งขึ้นสองใบยิ่งบอกได้เลยว่าอย่างนั้น แล้วมันจะทำให้คนที่อยู่ที่เป็นราศีเมถุนนะรู้สึกเสียใจ รู้สึกทุกข์ใจ รู้สึกอึดอัดเพราะฉะนั้นให้ระวังคนที่เข้ามานะคะ อาจจะไม่ใช่เรื่องของความรัก แต่เป็นเรื่องของความพิศวาสมากกว่า ให้ระวังเรื่องพวกนี้ไว้เลยในเดือนนี้นะคะอ่ะงั้นมาดูกันต่อนะคะ ว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้ เขาหรือเธอคนนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า เป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรืออาจจะมีโลกสองใบ ไพ่ใบนี้อยู่ในบทสรุปแปลว่าไม่ค่อยมีเวลาหรือแบ่งเวลาให้ใครบางคนนะ แล้วก็แถมยังมีไพ่ใบนี้อีก ที่แปลว่าเป็นคนเก่ง ถ้าเป็นผู้ชายแปลว่ายอมผู้หญิง หรืออาจจะมีภรรยาแล้ว อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ เป็นคนที่ตรงสเปคคุณมากๆ เป็นคนที่ใช่มากเลยอะแต่ให้ระวังอย่างที่บอกนะ แล้วก็เขาหรือเธอคนนั้นค่อนข้างที่จะมีคำพูดที่จิกกัดเก่ง เจ็บแสบเก่งนะคะ แล้วก็มี The Devil อยู่ในความสัมพันธ์ แปลว่าทำให้คุณหลงไหลคลั่งไคล้ได้ หรือเขาอาจจะเป็นราศีมังกร หรืออาจจะเป็นคนที่หลงอะไรสักอย่างก็หลงมากๆ หรือมีความมีเสน่ห์น่าโหยหาน่าค้นหาเป็นพิเศษอ่ะแปลว่าคุณอาจจะหลงเขาได้ง่ายเลยแหละ เพราะเขาทั้งตรงสเปค แถมมีคำพูดจิกกัดทำให้คุณหลงไหลได้ เขายังเป็นคนที่น่าจะเป็นคนที่เป็นตัวจริงของคุณได้อะไรแบบนี้แต่อย่าลืมว่าไพ่บทสรุปยังเป็นไพ่แห่งโลก2ใบหรือไม่มีเวลาให้อันนี้น่าสงสัยอย่าเพิ่งไว้ใจ 100% นะแล้วดวงช่วงเดือนมกราของราศีเมถุนมีเรื่อง คนโสดให้ระวังอย่างที่บอกความใคร่นะคะความพิศวาสมากกว่าความรักอันนี้ก็เลยต้องให้ระวังต้องเตือนกันนิดนึงนะคะงั้นมาดูกันต่อว่าแล้วไพ่จะแนะนำราศีเมถุนว่าอย่างไรบ้างไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าอย่าเพิ่งไปสนใจความรักมากนักคบแบบไม่ต้องผูกมัดไปเลยค่ะนึกอยากไปหาก็ไปหานึกอยากเจอกันก็เจอกันแบบนี้เลยไพ่แนะนำแบบนี้เลยเพราะอะไรเพราะอย่างที่บอกมันยังไม่มีความรักเข้ามามันเป็นเรื่องอย่างอื่นมากกว่าเพราะว่าคุณจะรู้สึกได้เลยว่าคุณขาดความรักในเดือนนี้คุณต้องเด็ดขาดเกี่ยวกับความรักแล้วคุณถึงจะเจอสิ่งดีๆคุณต้องเด็ดขาดนั่นเองค่ะอย่าไปอ่อนข้อนะอย่าไปยอมแล้วก็พยายามไม่ต้องไปสนใจเยอะอยากเดินทางด้วยกันอยากไปหากันอยากไปเที่ยวด้วยกันก็ไปแต่ว่าอย่าไปสนใจเยอะ ประมาณนี้ค่ะไพ่แนะนำแบบนี้เลย สำหรับราศีเมถุนนะคะที่มีคู่แล้วมาดูกันว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่ของคุณเป็นอย่างไรบ้างในเดือนมกราคมพ.ศ. 2569 ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า อาจจะมีเรื่องปิดบังกันเล็กน้อยติดต่อกันเล็กๆน้อยๆคุยกันนิดหน่อยรู้สึกว่าอีกฝ่ายนึงมีเรื่องปิดบังตัวเราเองก็อาจจะปิดบังอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือไม่พูดความรู้สึกที่จริงๆออกมานะคะก็เลยทำให้อีกคนนึงรู้สึกขาดความรักเหมือนคนรักไม่ค่อยใส่ใจอีกคนนึงก็รู้สึกเสียใจรู้สึกแย่รู้สึกเหมือนจะสูญเสียความรักรู้สึกมีความทุกข์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการคุยกันน้อยเป็นปัญหาแต่ว่าไพ่ที่คุมไว้ยังดีอยู่นะเป็นไพ่10เหรียญที่แปลว่าความรักเหนียวแน่นมั่นคงยากที่ใครจะเข้ามาแทรกกลางเพราะฉะนั้นอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ไม่คุยกันแล้วก็เลยรู้สึกเหมือนปิดบังอะไรกันนะคะก็เลยรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่งั้นมาเจาะลึกกันต่อในเรื่องของความรู้สึกค่ะว่าคู่ของราศีเมถุนเนี่ยคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักไพ่บอกแบบนี้นะคะว่า คู่ของราศีเมถุน รู้สึกว่า ราศีเมถุนเองอ่ะเป็นคนที่ใช่ทุกอย่างเป็นคนที่ตรงสเปคเป็นคนดีเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยแล้วก็คู่ของราศีเมถุนรู้สึกว่ายังอยากต้องการความรักครั้งนี้แล้วก็รู้สึกว่าคู่ของราศีเมถุนน่ะเป็นคนที่ปรึกษาสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวได้เป็นอย่างดีรู้สึกว่ามีความสุขเวลาที่อยู่ด้วยกันแต่ในบางครั้งก็อาจจะรู้สึกเบื่อเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะมันอาจจะเป็นแค่ภาวะชั่วคราวหรือเรื่องบางเรื่องที่เข้ามาในเดือนนี้เท่านั้นเองนะคะงั้นมาดูในฝั่งของราศีเมถุนบ้างว่าคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักไพ่บอกแบบนี้ราศีเมถุนรู้สึกว่าคู่ของราศีเมถุนไม่ค่อยมีเวลาให้หรือราศีเมถุนเองอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้เรื่องเวลาทำให้ทะเลาะกันแล้วพอทะเลาะกันเนี่ยก็ทะเลาะกันแบบไม่มีเหตุผลด้วยก็เลยเกิดความอึดอัดเรื่องของเวลา และราศีเมถุนเองก็ใช้ความก้าวร้าวหรือความเด็ดขาดความไม่ยอม แต่ว่าโดยรวมยังรู้สึกว่าโอเค ความรักยังไปได้อยู่นะคะราศีเมถุนคิดแบบนี้งั้นมาดูกันต่อว่าไพ่จะแนะนำราศีเมถุนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยหรือมีคู่แล้วเนี่ยว่าอย่างไรบ้างคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะ คนที่มีคู่แล้วนะ คุณอาจจะมีเรื่องของการบอกเลิกกันเข้ามานะ แล้วก็ไม่สนใจกันให้ระวังนะสองเรื่องนี้จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะมันเป็นความหึงหวง มันเป็นความหึงหวงบางสิ่งบางอย่าง มันรู้สึกหึงรู้สึกหวงเกี่ยวกับความรัก แต่โดยรวมแล้วไพ่บอกว่าให้คุยกันปรึกษากัน แล้วจะผ่านเรื่องนี้ไปได้นะคะ น่าจะเป็นเรื่องของเวลา พอเวลาเสร็จก็จบมาด้วยการหึงหวง แล้วก็มีการบอกเลิกกันหรือไม่สนใจกัน เพราะฉะนั้นไพ่บอกให้คุยกันเยอะๆ แล้วทุกอย่างจะดีเองค่ะ